สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกษตรมือใหม่ วันนี้เราก็จะมาหั่นปลาหมึกดำนะคะ ตัวก็ขนาดนี้นะเพื่อนๆ นี่ ตัวขนาดนี้แหละ เราก็หั่นไปแล้ว นิดนึง พอดีอะลองทำคลิปให้เพื่อนๆดู ถ้าตัวประมาณแค่นี้เนาะ นี่ วันนี้เราทำอยู่ที่สิบห้าตัวนะ ใหญ่สุดเขาจะแค่นี้แหละเพื่อนๆ กล่องนี้เนาะ ตัวเสมอกันไปหมดเลย ตัวที่เราขายก็ประมาณนี้แหละ เล็กกว่านี้ก็นิดนึงนะเพื่อนๆ เราจะทำสิบห้าตัวทำไม้ละห้าบาท เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันนะคะว่า จะได้กี่ไม้เนาะ นี่ตัวขนาดเท่ากันหมดเลย แต่ว่าสวยนะ เนื้อขาว นี่ ถ้าบ้านบ้านถ้าบ้านเพื่อนคนไหนขายตัวดีก็น่าใช้นะตัวนี้สวยใส ไม่เกินสี่สิบห้าสิบบาทหรอกตัวแค่นี้ ถ้าขายราคาแพงกว่านี้ก็ขายยากนะเพื่อนแถวบ้านของเราเนาะ นี่ นี่ ตัวนี้ใหญ่สุดเพื่อนเลยตัวนี้ อย่างมากก็ห้าสิบบาทแค่นั้นเองแหละ ห้าสิบบาทนี้ก็ ยังแทบไม่ได้ขายเลยนะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันนะคะ เวลาที่เราเสียบเสร็จแล้วนะคะ เวลาเราหั่นก็ใส่กระมังแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็เนี่ยจะมีไม้กระดานรอง ลงไปข้างล่างนี้เลยจะได้ง่ายไม่ต้องหั่นใส่เฉียงแบบ นั่งก็ไม่สะดวกสบายด้วยเนาะ เดี๋ยวรอลุ้นกันค่ะ ตอนนี้เราก็หั่นเสร็จแล้วจ้า ก็ประมาณนี้นะ เพราะว่าหนวดเขาเล็กเราจะทำหนวดประมาณ เนี่ยสามหนวด สามหนวดสองหนวดมั่งนะเพื่อนๆ เพราะว่าหนวดเขาเล็กเนาะ นี่ ถ้าเราทำ หนวดเดียวนี้เขาจะเล็กมาก เราทำสองหนวดสามหนวดเลยเพื่อนๆ นี่ นี่ตรงนี้ก็ทำ ปลายหนวดปลายไม้ด้วยได้นะเพื่อนๆตัวนี้ ส่วนมาก เวลาหั่นเราก็จะหั่นยาวนะ ตรงหางเขานะ ตรงปลายหางเขานี่ อย่างนี้เลย ถ้าเรา ตัวขนาดนี้เราทำตัวนี้ก็จะได้ดีกว่าเราทำไม้เนาะ ถ้าทำไม้บางทีตัวสามสิบเนี่ยเราได้ยี่สิบห้าก็มีนะเพื่อนๆ เพราะว่าหนวดเขาเล็กเนาะ เราทำ เราอาจจะหั่นไม่ได้เยอะ แต่ถ้าเป็นตัวใหญ่ๆนี้เราจะหั่นคุ้มกว่ากัน แต่ถ้าเป็นตัวเล็กนี้เราหั่น บางทีก็ได้สามสิบเท่าตัวอยู่หรอก แต่บางทีก็อาจจะได้น้อยกว่าเนาะ แต่เราจะทำตัวอย่างเดียวนี้เราก็ขายไม่หมดเนาะ กล่องนึงก็หลายตัวนะเพื่อนๆ หลายราคาด้วยแหละ เพราะว่าตัวเขาไม่เสมอกัน เราจะคัดตัวที่ใหญ่สุดนะมาทำไม้ละห้าบาทเนาะ กล่องนี้ตัวใหญ่สุดก็ประมาณนี้แหละ อืม เราก็ต้องคะเข้ากันไปมีหนวดมีตัวด้วยนะเพื่อนๆ ไม่งั้นเราขายไม่หมดเร็วเนาะ เดี๋ยวเรารอลุ้นตอนเสียบกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไง ค่ะ ตอนนี้เราก็มัดเสร็จแล้วเนาะเพื่อนๆ ก็ได้อยู่ที่ ไม้นี้เหรอ ไม้นี้ก็ หนึ่งสองสาม ได้เก้า ได้เก้าไม้นะเพื่อนมัดนี้เก้าไม้ ก็ได้อยู่ที่ ร้อยเก้าไม้ ห้าร้อยสี่สิบห้าเนาะ เดี๋ยวเราลองหารดูก่อนเพื่อน เรามาคำนวณดูแล้วก็ตกตัวละสามหกบาทเพื่อน แต่ถ้าเราขายก็ประมาณนี้แหละประมาณสามสิบห้าสี่สิบ จะมีตัวสามสิบมั่งเนาะ ก็ ไม่ต่างกันเท่าไหร่เนาะเพื่อนๆ แต่ถ้าเราขายตัวได้นี่เราก็จะได้เยอะกว่า เพราะว่าถ้าเป็นตัวหนวดเล็กนี้เราจะเปลืองเนาะ หนวดเราจะใช้ สามหนวดมั่งเนี่ย ส่วนมากจะเป็นสามเพราะว่าเล็กมาก สามสองเนี่ย หนึ่งหนวดนี่ไม่ค่อยมีนะเพื่อนๆ เห็นไหม ถ้าใช้เป็นหนึ่งหนวดนี้จะดูไม้เล็กเกินไปเนาะ แล้วว่าแล้วเวลาก็เวลาที่เราหั่น ถ้าเราหั่นชิ้นเล็กเกินไป ก็จะดูเป็นไม้ เล็กเกินไปเพื่อนๆ แล้วก็ ขายตัวขายอะไรรวมๆกันแล้วหลายๆอย่างก็พอใช้ได้นะเพื่อนๆ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของเรา เดี๋ยวเราจะแช่ใส่ถังนะเพื่อนๆ ใส่กระมังไว้ก่อนแหละ ยังไม่ได้ใส่น้ำแข็งในถังเนาะ เวลาที่เราวางก็จะดูเหมือนไม้ใหญ่เนาะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ทำได้เยอะกว่านี้ เราก็ประมาณนี้แหละเพื่อนๆ ที่บ้านเราจะทำได้กว่านี้ก็ไม่ได้แล้วเนาะ ก็ปริมาณแค่นี้แหละ แต่รุ่นนี้เขาขาวสวยนะ แต่เราจะ ได้ลอกหนังนะเพื่อนๆ ถ้าลอกหนังเนี่ย บางคนที่เกียจลอกหนังนี่ก็ไม่ใช้กันเนาะ สำหรับเพื่อนๆที่ขายปลาหมึกด้วยกัน เพราะว่าตัวนี้ต้องใช้เวลาลอกหนังด้วย ไม่ได้ล้วงแค่ขี้เช็ดไส้เขาออกมาอย่างเดียวเนาะ อ่ะ ก็แค่นี้แหละเพื่อนๆ แล้วเจอกันใหม่จ้า ใครทำได้เยอะกว่านี้ก็ ไม่ว่ากันนะคะ ของเราก็ประมาณนี้แหละ ขายง่ายๆเนาะ ถ้าทำได้กว่านี้ขายยาก สวัสดีค่ะ